ปางนี้ก็น่าจะเรียกว่าพระตรีมุตินะคะนี่ปางนี้นะคะมีสามเศียร นะ เพราะว่าทำไมต้องแหงนกล้องเพราะว่าองค์ใหญ่มากติ๋มขึ้นมาอยู่ด้านบนเนี่ยค่ะ ก็เลยดูองค์ใหญ่มากใหญ่มากแต่มองแต่ข้างล่างมาจะเห็นชัดเจนแต่ติ๋มลงไปข้างล่าง เดี๋ยวจะพาลงข้างล่างเสร็จแล้วจะพาแผนกล้องมาด้านบน ลุงสมพงษ์สวัสดีค่ะอาลุงสมพงษ์ไม่ได้ไปจำปาดงกับเขาเหรอคะ ตอนนี้ติ๋มกำลังพาเดินลงข้างล่าง เพื่อจะไปชม สวัสดีค่ะ ถ้าเรามองจากข้างบนลงน่นใช่ไหมคะนู่น จะเห็นนู่นหลังคานู่นนะคะเดี๋ยวจะต้องลงมาข้างล่างเดี๋ยวจะพาให้ดูชมนะคะ ดูบรรยากาศ อันนี้คือคุ้มพระศิวะนะคะ อันนี้ก็ปู่นันตนคราชนะคะ งานจำปาดงเลิกแล้วอ๋อกลับมาแล้วเนาะ สวยงามนะคะเห็นไหมคะมีสระอนุดาตด้วย ติ๋มกำลังเดินลงบันไดนะ ที่จะไปนี่นะ เดี๋ยวติ๋มจะพาแพนกล้องดู ด้านในด้านในก็สวยแล้วเนาะ น่นตะกี้เข้ามาแล้วค่ะดูย้อนหลังได้นะคะด้านในน่นเนาะ ทีนี้ก็ไปเดี๋ยวจะพาไปดูนี่ ดูพระพิฆเนศแล้วก็มีพระศิวะ มีเทพเจ้าทุกๆพระองค์เลยนะคะอยู่สถานที่นี้นะคะ ก็จะสั่นนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะคะ นี่พยายามแผ่นกล้องให้ดู ลงมาแล้ว อันนี้เราอยู่ในสถานที่พวกแรกผม เลย นานนครพนม นี่สถานที่คุ้มนะคะพระศิวะนะคะ ดูแล้วดูนะคะติ๋มแผ่นกล้องพยายามแผ่นกล้องตาลายนิดนึงเนาะ นู้นด้านโน้นจะเป็นองค์พระพิฆเนศเห็นไหมคะองค์ใหญ่ๆเหมือนกันนะคะ นี่นะคะให้ดู แล้วก็ ขยับกล้องกลับมา เดี๋ยวจะเด็ดสำคัญตรงนี้สวยงามมาก ถ้าท่านมาทีหลังก็ดูย้อนหลังได้นะคะเพราะว่าติ๋มถ่ายตั้งแต่แรกตั้งแต่ประตูเข้ามาแล้วเนาะ นี่ท่านลองอยู่ไหมคะ คุณลองสินี่อยู่ไหมนี่ดูภาพนี้ นี่
श्रीमहालक्ष्मी च विद्महे विष्णुपत्नी च धीमहि
แดดร้อนแดดส่องตา
प्रचोदयात्।
หลบแดดก่อน